ตำรวจกองปราบจับกุมผู้ลักลอบเล่นพนันไฮโลจับกุมได้ทั้งหมด 40 คนไปดูบรรยากาศการจับกุมนะครับ คือนี่คือบ่อนไฮโลฮะ
อืม ครับ
ของ ลากย่ามหาชนนะฮะคือจับกุมได้หมด
เหรอ
40 คนนะฮะชาย 26 หญิง 14 รวบรวมอุปกรณ์เล่นการพนันและเงินสดทั้งหมดเท่าไหร่คุณรู้ไหมฮะ
เท่าไหร่ฮะ
500 บาทฮะ
500 บาท
คนยากคนจนเล่นไฮโลนะฮะ
มันเล่น
ไม่ใช่แล้วถ้าบ่อนพระปิ่น3เท่าไหร่
โอ้โหอันนั้นเขาบอกสะพัดวันละ300 ล้านบาท
300 ล้านจับได้กี่คนนะ
อันนั้นได้300 กว่าคน
300 กว่าคนอันนี้ย่อมลงมานะจับได้หมด
เออ
40 คน
40 คน
พบวงเงินหมุนเวียนในการเล่นทั้งหมด
เงินสด500
เงินสด500 บาทนะอย่างนี้ไม่มีชิปหรอกบรรจง
มีไหมชิป
ไม่มีชิป
เออ
แต่สิ่งที่มีแน่ๆคือผู้กำกับสน.พญาไทโดนเด้งครับ
เหรอ
นี่นะ
หรือเดี๋ยวนี้เขาโอนกันป่ะพี่เต็ง
โอ้จะไปนั่งโอนเนี่ยคุณจะไปนั่งโอนเหรอเวลามาเล่นไฮโล
เออสแกนเลย
มันยักกัน 800 คนนะฮะคนยักคนแรกมาคนยักต่อมันจะไปโอนทันตอนไหนฮะบรรจงฮะ
เออเล่นตากี่บาทเนี่ย
มันต้องใช้เงินสดหมุนเวียนกันนี่นะครับทั้งหมดเนี่ย
เออ
มีเงินหมุนเวียนทั้งหมด500 บาทฮะผลงานของตำรวจกองบังคับการปราบปรามฮะเข้าชุมชนท้ายซอยอุรุพงศ์19พระราม 6 แขวงถนนเพชรบุรีราชเทวีเนี่ยนะฮะ มีการเปิดเล่นพนันไฮโลโดยไม่ได้รับอนุญาตเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบกลุ่มนักพนันกำลังจับกลุ่มเล่นกันอย่างโอ้โหสบายอกสบายใจฮะ หลังจากแสดงตัวจับกลุ่มก็จับได้อย่างทั้งหมดที่ผมบอกไปนะฮะ40 คนเนี่ย ชาวบ้านซึ่งเป็นญาตินักพนันให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าบ่อนดังกล่าวเนี่ยเปิดลักลอบเล่นมาได้สักระยะหนึ่งมีนักพนันหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมาเล่นไฮโลตลอดทั้งวันนักพนันส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านในชุมชนและก็เตรียมข้าวของมาเล่นกันเองโดยใช้พื้นที่ว่างท้ายซอยที่เป็นริมทางรถไฟเนี่ยเป็นสถานที่เล่นฮะ ตำรวจจึงนำตัวนักพนันทุกคนมาทำการบันทึกจับกลุ่มที่กองบังคับการตำรวจทางหลวงก่อนคุมตัวผู้ต้องหาทุกคนส่งสน.พญาไทเพื่อปรับกันต่อไป แต่บ่อนแห่งนี้เนี่ยตำรวจหลายหน่วยงานเคยพยายามที่จะเข้าจับกลุ่มแล้วนะครับแต่ไม่สามารถจับกลุ่มได้สำเร็จเพราะบ่อนดังกล่าวได้วางระบบการป้องกันการจับกลุ่มโดยให้มีคนเฝ้าต้นทางบ่อนนะ
ครับ
ตลอดเวลา2 ถึง 4 คน
อืม
นี่ใช้ระบบอนาล็อกนะฮะไม่ได้ใช้กล้องวงจรปิดหรือว่าการสั่งการแบบวอกกี้ทอกกี้นะฮะ
<laughs> เอาคนเฝ้า
เอาคนเฝ้าครับ
เออ
เป็นเหตุให้ยานพาหนะรถยนต์เนี่ยผ่านไม่ได้ฮะ
เออ
จะเข้าไปเพื่อตรวจสอบก็ยากกว่าปกติเพราะมีคนมากกว่า 4 คนเนี่ยนะคอยคุมอยู่นะคอยคุมนี่คือคุมถนนนะไม่ได้ไปคุมอะไรนะคุมถนนนะถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปก็ทำให้หลบหนีได้ทันนะครับ
ครับ อืม
ขณะที่พลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์สิริปีดาผู้บังคับการตำรวจนครบาล1เซ็นคำสั่งให้พันตำรวจเอกวัชรวีธรรมเสมาผู้กำกับสน.พญาไทไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาล
อ่า
โดยขาดจากต้นสังกัด
โดนเด้ง
คือฟังง่ายๆก็คือภาษาชาวบ้านแปลไทยเป็นไทยคือเด้งไปก่อน
ครับ
เด้งไปก่อนฮะแล้วตั้งกรรมการสอบสวนนะ
อืม
ผบ.ตร.ว่ายังไงพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับกำชับตำรวจทุกพื้นที่ทุกหน่วย ให้เร่งรัดปราบปรามอบายมุขการพนันและการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบโดยเฉพาะการปราบปรามบ่อนการพนันเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
สัปดาห์ที่ผ่านมานี่จับกุมอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับย้ำทุกพื้นที่ทั่วประเทศหากปล่อยปละละเลยให้มีบ่อนการพนันหัวหน้าสถานีหรือผู้กำกับต้องรับผิดชอบ
อ่า
จะสั่งย้ายไปช่วยราชการทุกรายไม่มีการละเว้น ถือเป็นการลงโทษในทางปกครองฮะและหากปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีการเรียกรับสินบนหรือประโยชน์จะต้องดำเนินคดีอาญาด้วยนี่เป็นข้อตกลงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะที่จะทำให้ประชาชนยอมรับได้อย่างแท้จริงนะครับนี่นะครับสน.พญาไทโดนไปแล้วนะครับผู้กำกับ ถือว่าไปช่วยราชการกันแล้วกันนะฮะ
ครับ เออ มีคนดูใน YouTube Live บอกสงสัยเขาแทงกันตาละบาทป่ะพี่ติ่ง 40 <laughs> คน
ชาวบ้านชาวช่องแทงกันนะแต่ว่ามันผิดกฎหมายนะ
เออ เออเออ
ที่พูดหัวเราะเนี่ยไม่ใช่ว่าไปส่งเสริม
ไม่รู้ว่าตอนที่ไปเนี่ยเงินมันหายไปตรงไหนหรือเปล่าไง
คือปกติเราอ่านข่าวเนี่ยเวลาเจอบ่อนเนี่ยมันต้องมีเงินหมุนเวียนเป็นล้าน
เออ ครับ
นะฮะกระแสเงินสดชิปเชิบนะครับแต่ไม่ไปจับบ่อนชาวบ้านไฮโลเนี่ยมันก็มีเงินเนี่ยแต่คุณอย่าประมาทนะ
ครับ อืม
ต่อให้มี500 บาทก็เด้งผู้กำกับได้นะครับ
ครับ
นี่นะฮะ